เออก็บอกว่าลูกไปสบายไปเป็นนางฟ้าแหละสบายๆไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงลูกแม่ก็จะดูแลให้
ตลอดการรักษาแม่ไม่เห็นหญิงแบบเศร้ามีความทุกข์เลย
ไม่ไม่มี
สั่งเสียไว้ไว้หลายอย่างทุกอย่าง
อืม เยอะมาก <laughs> สั่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ทั้งเรื่องธุรกิจทั้งอะไรของเขาทั้งลูก
ใช่ธุรกิจอะไรเขาก็สั่งไว้หมดทุกอย่าง
แม่แม่แม่เคยคุยกับลูกไหมคะว่าอะไรที่ทำให้พี่หญิงกำลังใจดีเข้มแข็งแล้วก็พร้อมเตรียมตัวทุกอย่างด้วยมีสติตลอดเนี้ยค่ะแม่
อืม คงเพราะลูกเขานั่นแหละมั้ง <laughs> นะแม่คิดว่างั้นนะเพราะลูกเขาแหละเขาถึงทำทุกอย่าง ไม่ให้เขาบอกไม่ให้เดือดร้อน
อืม
นะ
เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ศาลา แปด วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะครับ เขตบางเขนกรุงเทพ เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลและประกอบพิธีรดน้ำศพ คุณหญิงจุฬาลักษณ์ อิสมาโลนนะครับ อดีตนักแสดงเซ็กซี่สตาร์ชื่อดัง ซึ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมด้วยภาวะไตวายเฉียบพลันครับ โดยภายในงานนะครับมีครอบครัวบรรดาญาติคนสนิทเพื่อนในวงการต่างทยอยเดินทางมาร่วมอาลัย โดยได้มีพิธีรดน้ำศพนะครับและสวดอภิธรรมศพ ซึ่งบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของงานนะครับ บรรดาญาติคนสนิทนะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้มาร่วมงานก็ได้ส่งมอบพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอดีตนักแสดงผู้ล่วงลับนะครับทางด้านของคุณแม่พรรณี กฤติยารัตน์ครับคุณแม่ของคุณหญิงจุฬาลักษณ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับเปิดใจน้ำตาคลอครับถึงลูกสาวเรื่องการต่อสู้กับโรคมะเร็งที่เป็นมานานกว่า สิบ ปีฮะโดยคุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นมานานแล้วแล้วก็สู้มาโดยตลอดนะฮะซึ่งนักข่าวก็ถามนะบอกว่าตามข่าวบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยใช่หรือไม่นะฮะคุณแม่ก็บอกว่าเป็นมานานแล้วทีนี้เนี่ยก็ลามมาอีกข้างหนึ่งคุณหมอก็ให้ผ่าแต่มันก็ลามมาทั้งตัวซึ่งก็เป็นมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะนักข่าวถามว่าเดือนกันยาปีที่แล้วยังเห็นคุณหญิงเนี่ยแข็งแรงอยู่เลยหลายคนก็เลยตกใจคุณแม่บอกว่าเขาเนี่ยแข็งแรงเขาสู้แล้วคุณหมอเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางไม่ได้ให้คีโมแต่ให้ยาดีแต่ก็ยังต้านไม่ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสหายมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะฮะคุณแม่บอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่ทีนี้เนี่ยเป็นอีกข้างหนึ่งหายข้างนี้แล้วก็มาเป็นอีกข้างหนึ่งจนต่อมาก็ลามมาที่ไตซึ่งพอกลับมาจากสวิตสองเดือนช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นก็อยู่ในกระบวนการรักษามันโดยตลอดซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ดีขึ้นเราก็สบายใจแต่พอจะให้คีโมต่อเขาก็ไม่ไหวแล้วแล้วก็ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลถามต่อว่าแล้วเริ่มทรุดเนี่ยวันไหนนะฮะคุณแม่บอกว่าล่าสุดวันอาทิตย์ที่ไปหาหมอเนี่ยเขายังกินอะไรได้อยู่เลยมีเมื่อวานนะสิบห้ามกราคมที่เขาไม่พูดแล้วก็ไม่กินอะไรเลยแล้วเขาก็ไปเลยตอนตีสองห้าสิบซึ่งก็เสียที่โรงพยาบาลนะฮะเมื่อวานเราก็อยู่กับเขาจนดึกก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยก็คิดว่าจะดีขึ้นแล้วแต่ก็หลับไปนักข่าวถามต่อนะฮะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่านะฮะคุณหญิงได้สั่งเสียอะไรไหมนะครับคุณแม่บอกว่ามีเขาจะไม่ให้ใส่สายยางให้เขาเนี่ยไปสบายไม่ต้องเจาะไม่ให้ใส่สัญญาณช่วยชีวิตเขาไม่เอาเลยเขาเซ็นคุณหมอไว้หมดแล้วคุณหญิงเขาก็ห่วงลูกสาวอยากให้ลูกสาวเนี่ยไปถึงโอลิมปิกเขาหวังไว้อย่างนั้นแต่เขาก็ไม่อยู่แล้วนะฮะทางด้านของนักข่าวก็ถามต่อว่าแองจี้ลูกสาวเนี่ยได้คุยเรื่องนี้กับคุณหญิงไหมคุณแม่บอกว่าคุยเขาก็คุยกันตลอดเมื่อวานเนี่ยเขาก็หอมแก้มแม่เขาก็รู้แต่เด็กเนี่ยเขาพูดไม่ออกนะฮะ คุณแม่ยังบอกอีกนะว่าคุณหญิงเนี่ยไม่ได้รับงานอะไรค้างเอาไว้แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ไปแสดงซีรีส์สั้นๆให้ฟ้ามีตาตอนนั้นเขาก็เป็นอยู่แต่เขาก็ไม่ได้บอกใครว่าเป็นซึ่งก็มีอาการมาตลอดแต่ว่าไม่ได้บอกใครซึ่งเขาก็สู้เพื่อลูกเขาแม่ก็ให้กำลังใจบอกเขาให้สู้ต่อไปไม่ต้องห่วงอะไรบอกเขาไปสบายนะไปเป็นนางฟ้านะลูกนะไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงลูกแม่จะดูแลให้นะฮะนักข่าวก็บอกว่าให้พูดถึงความน่ารักของคุณหญิงหน่อยคุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าคุณหญิงเนี่ยดูแลพ่อแม่ตลอดคุณพ่อเนี่ยขาไม่ค่อยดีเขาก็ทำบ้านไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยบ้านคุณหญิงเขาก็มีพูลวิลล่าอีกหลังนึงก็ยกให้พ่อกับแม่เพราะพ่อขึ้นบันไดไม่ได้ถามว่าได้คุยกับสามีคุณหญิงบ้างไหมนะฮะคุณแม่บอกว่าเขาก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนลูกนี่แหละไปไหนเขาก็คงต้องพาไปด้วยเขาเป็นผู้กำกับหนังงานเขาเยอะหลานก็คงอยู่ที่ไทยก่อนนอกจากคุณพ่อเขาไปทำงานต่างประเทศก็คงจะไปด้วยกันซ้อมก็คงซ้อมที่นู่นบ้างที่นี่บ้างเขาก็ใฝ่ฝันว่าเขาเนี่ยจะทำให้แม่ให้ได้เนี่ยนะฮะก็คือการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งนักข่าวก็ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนพี่หญิงเตรียมตัวมาโดยตลอดเลยใช่หรือไม่นะฮะก็คุณแม่บอกว่าใช่ก็เตรียมตัวมาตลอดงานนี้เขาก็สั่งมาว่ามีอะไรบ้างแล้วก็บอกว่าไม่อยากให้เสียใจอยากให้เปิดเพลงของเขาด้วยรวมไปถึงอยากให้ใส่เสื้อผ้าสีๆเขาบอกไม่ชอบให้เศร้าให้จัดดอกไม้สวยๆดอกลิลลี่เขาชอบดอกลิลลี่คุณแม่ยังบอกอีกนะบอกว่าเขาก็สบายใจเขาสั่งเสียอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วไม่อยากให้ใครเป็นห่วงบ้านช่องก็โอนแล้วเรียบร้อยถือว่าทำภารกิจทุกอย่างเรียบร้อยสั่งหมดทุกอย่างในช่วงที่รักษาเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าเขาไม่มีเศร้าเลยเขาสั่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยคุณหญิงเนี่ยเขาก็ได้กำลังใจเพราะลูกล้วนๆไม่อยากให้ลูกเนี่ยเดือดร้อน เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณแม่กันครับ
เขาก็ เขาก็เป็นมานานแล้วนะ แล้วก็เขาก็สู้มาตลอด ทีนี้ตอนนี้ที่เขาเป็นหนักเขาก็ อ่า ไอ้ ไตเขาก็ ไตเขาอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็ตับอักเสบมาทีหลัง
อืมค่ะตามข่าวบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมอะค่ะคุณแม่
จ้ะ ใช่เป็นก่อนแล้ว
ค่ะ
อ่า ผ่าไปนานแล้ว มันตั้ง สิบ ปีแล้ว ทีนี้มันก็ลามมาอีกข้างหนึ่ง เขายัง หมอเขาก็ว่าไม่ให้ต้องผ่า แล้วก็ เออ ก็ พอมันก็นั่นเป็นอีกอืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสรุปรวมแล้วเป็นทั้งหมดกี่ปีคะคุณแม่หนูควรถาม
อ๋อ ก็ประมาณ สิบ ปีได้นะ
คือคือก่อนหน้านี้อะค่ะเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเดือนกันยายังเห็นหญิงแข็งแรงอยู่เลยอะแม่หลายคนเลยตกใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่เขาแข็งแรง
ค่ะ
เขาสู้ไง ก็หมอทำทุกวิถีทางว่าจะให้เขา เอ่อ ให้เขาไม่ต้อง ไม่ต้องให้คีโมอะไรไง ให้ยา ยาอย่างดีนั่นแหละ ยานอกมาเลย มันก็ยังต้านไม่ได้
คุณแม่ครับขออนุญาตนะครับคือทางคุณหมอเองได้บอกไหมครับว่าทางตัวพี่หญิงเองแบบน่าจะอยู่ได้ เท่าไหร่อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้
ก็ หมอเขาก็ไม่ได้บอกอะไร แต่ทีนี้มันอีกข้างนึงเขาก็จะตัดอีกข้างนึง ก็ ก็ไม่ทันละ
แต่แสดงว่าที่ผ่านมาคือพี่หญิงรู้ตัวแต่ว่าใจคือเข้มแข็งมากใช่ไหมคะแม่
ใช่ แล้วเขาเป็นแล้วที่เขาพาลูกเข้าไปแข่งที่ต่างประเทศอ่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ไปแข่งโปแลนด์และแข่งที่สวิต
เออ
ค่ะ
ก็ได้อันดับที่สิบห้าของโลกมา
อ๋อ
แล้วไปไปครั้งเดียวอ่ะ แต่เขาได้มาแล้วแล้วก็นี่ก็เดี๋ยวก็คงไปตามมาอีกนี่แหละ ตอนแรกก็ดีขึ้นมาแล้วนะ อืม ตอนนั้นก็ดีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เราก็คิดสบายใจแล้วก็คิดว่าอ่า ก็จะให้คีโมต่อให้เสร็จก็มันก็ไม่มันไม่ไหวแล้ว
อืมแม่
จริงๆเริ่มทรุดเมื่อตอนไหนครับผม ทรุดเมื่อช่วงวันไหนครับอาทิตย์ที่แล้วหรือว่า
วันอาทิตย์ที่ไปหาหมอเขายังเดินได้ยังกินอะไรได้อยู่ ก็
ก็คือยังสื่อสารได้ปกติ
ก็วันจันทร์วันเดียวเนี่ย เมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี่เอง ที่เขาไม่พูดแล้วไม่กินแล้วเขาก็ไปเลย
อ๋อ
ตอนตีสองห้าสิบ
อ๋ออันนี้คือโทษนะครับเสียที่บ้านหรือที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อก็คือวันจากวันอาทิตย์ไปเดินพบหมอไป check up ปกติ
ใช่เขาเขาจะไปหาหมอให้ได้
คือแม่ก็อยู่หญิงอยู่กับหญิงตั้งแต่วันวันอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
คือเจอล่าสุดเมื่อคืนเลยไหมคะหรือว่า
เมื่อวานก็ไปอยู่กับเขาจนดึกแล้วกลับมา
ค่ะ
อืม
อืมแต่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ไม่ไม่มี ก็คิดว่ามันจะดีขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าพี่หญิงหลับหลับไปเรียกว่า
หลับไป
หลับไป
หลับไปเลย
ค่ะมีมีก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกันไหมคะเพราะว่าอย่างพี่หญิงก็บอกว่าถ้าเสียไม่ไม่แบบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจัดงานก็ใส่สีสันเออมีมีไหมคุณแม่
เหมือนสั่งเสียไว้
ยังไงไม่เข้าใจ
มีสั่งเสียอะไร
มีสั่งเสียก่อน
อ๋อมีมีค่ะ มีสั่งเสีย เขาจะไม่ให้ ใส่สายยางใส่อะไรให้หมดนะ ให้เขาไปสบายสบาย อืม เขาจะไม่ให้เจาะไม่ให้อะไรของเขา
ไม่ให้การพยุงชีพช่วยชีวิตแล้ว
ไม่ เขาไม่เอา เขาสั่งไว้แล้ว เขาไม่เอาเลยก็ต้องเซ็นให้หมอว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ หญิงมีเป็นห่วงอะไรอีกไหมคะคุณแม่
ก็เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานั่นแหละ ลูกสาวเขาแหละ เขาก็อยากให้ลูกไปถึงโอลิมปิก <chuckles> ลูกสาวเขาหวังไว้อย่างนั้น อืม แต่เขาก็ไม่อยู่
ที่ผ่านมาเขาก็เหมือนมีอาการมาตลอดแต่เขาก็ไม่ได้บอกสื่อไม่ได้บอกใครเลย
ไม่ไม่บอก ค่ะ
อันนั้นคือความตั้งใจของเขาใช่ไหม
เขาสู้อ่ะใช่ เขาสู้เพื่อเพื่อลูกเขาแหละ อ่า
แล้วอย่างด้วยความคุณแม่เป็นแม่เราให้กำลังใจลูกเรายังไง
ใช่ ก็บอกให้สู้ต่อไปก็ไม่ต้องห่วงอะไร อืม
อย่างอย่างมาวันนี้แม่บอกหญิงยังไงไหมคะแบบลาลูกลาแล้ว
ทุก เออ ก็บอกว่าเออลูกไป สบายไปเป็นนางฟ้าเถอะ อืม สบายๆไม่ต้องห่วงแม่ไม่ห่วงต้องห่วงลูก แม่ก็จะดูแลให้ อืม
ถ้าพูดถึงความน่ารักของลูกสาวเป็นไงบ้างคะลูกสาวเราแม่
น้องน้องหญิงอะ
หญิง
โอ้ น้องหญิงเขาดูแลพ่อแม่ตลอดอะ พอดีคุณพ่อขาก็ไม่ดี เขาก็ทำบ้านให้ ทำอะไรให้ไว้ให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เออ เพราะว่าบ้าน บ้านหญิงเขามีวิลล่าอีกหลัง ไปเอายกให้พ่อกับแม่อยู่ เพราะพ่อเขาขึ้นบันไดไม่ได้อะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
อืม
แล้วได้คุยกับสามีหญิงไหมคะเขาเขาว่ายังไงบ้างไหมคะ
อืม แต่มีหญิงเขาก็ เขาก็ต้องอยู่เพื่อ เพื่อลูกนี่แหละ
อืม
เขาบอกไปไหนเขาก็เอาไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้กำกับหนัง เขาก็หนังเขาเยอะ
ค่ะ
อืมหนังต่างประเทศ
หลัง หลังหลังหลังจากนี้ตัวตัวตัวน้องเองค่ะตัวหลานแม่จะอยู่ที่ไทยหรือว่าไปเมืองนอกอยู่ไทย
อยู่นี่แหละอยู่ที่ไทยก่อนจ้ะ
ค่ะ
นอกจากคุณพ่อเขาไปทำงานต่างประเทศก็คงจะไป
ตามไปด้วย
ไป ไปซ้อมฝึกซ้อมที่โน่นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ก่อน
เรียนอยู่ที่นี่ด้วย
จ้ะ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ก่อน
รอหลานสานฝันให้แม่เนาะยาย
จ้ะ ใช่
ค่ะ
เขาฝันว่าจะทำให้แม่ให้ได้
หนูควรถามคุณแม่ก่อนหน้านี้มันมีลางบอกเหตุกันไหมคะว่าเออหญิงแบบ
แต่
ฮะ
อ่าอ่าอ่า
มีอะไรที่มีสัญญาณที่รู้สึกว่าเพราะว่าจากวันอาทิตย์เขาไปหาหมอเดินได้เองปกติมีอะไรไหมครับว่า
ไม่มี ไม่มี แต่ก็รู้แล้วว่ามัน มันข้างในมันไม่ดีแล้วไง
แสดงว่าที่ผ่านมา
ตะ มันไตเตยมันไม่ดีแล้วอะ เออ เลยก็เราก็หมอเขาก็ให้ยา ให้ยาเพื่อจะให้กระตุ้นมันขึ้นมาอีก ก็มันก็ไม่ไหว
แสดงว่าสรุปสาเหตุจริงๆก็คือไตวาย
ใช่ เออ เขาก็ต้องสั่งไว้หมดไง ว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้าง เขาก็สั่งมาทุกอย่าง
แบบอย่างอย่างเรื่องของงานวันนี้เขาก็จัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ใช่ แล้วเขาบอกไม่ให้ใครเสียใจมาก แล้วเขาบอกว่าให้เปิดเพลงของเขานะ อืม
เขาอยากให้ใส่เสื้อผ้าสีสีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ เขา เขาไม่ให้ เขาไม่ให้เศร้า อืม ทุกคนไม่ต้องเศร้า
ก็คือถ้าใครจะมาร่วมงานก็ไม่ต้องสีดำก็ได้ตาม
ใช่ ได้ เขาบอกไม่ต้องเศร้า
อ๋อ ไม่ต้องเศร้า
นะ เขาไม่ชอบ เขาบอกว่า เขาก็สั่งไว้ แล้วให้จัดดอกไม้จัดอะไรสวยๆ ดอกลิลลี่ เขาชอบลิลลี่
ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็ครอบครัวก็ทำทำทุกอย่างที่เขาขอ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ เขา เขาสบายใจอ่ะ เขาสบายใจ เขาสั่งเสีย เขาทำอะไรไว้ให้ลูกให้คุณเดวิดเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ได้อยากให้ใครเป็นห่วงเขาเลย
อืม ไม่ ไม่ต้องให้ห่วงเลย
อยากให้จำแต่เรื่องดีๆเนาะแม่เนาะ
อืม ใช่ บ้านช่องโอนให้เสร็จหมด อะไรเสร็จหมด
อืม
อืม
หรือว่าทำภารกิจสุดท้ายทุกอย่างเรียบร้อยตาม
ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ยังจะให้ เอ่อ
หลาน
ให้ ไม่ใช่นะ ให้หลาน แล้วก็ให้จะให้ยกเลิกบริษัทเป็นชื่อเขา เขาบอกเขาเซ็นไม่ได้ ไม่มีใครเซ็นให้ แล้วให้ทำ
อ๋อ
ให้ตั้งใหม่
อ๋อ
อืม
คือบริษัทที่ตั้งก็เป็นชื่อใหม่อย่างเงี้ยเหรอแม่
ก็ ก็ ก็ว่าต้องเอาใหม่ แต่เขาสั่งไว้ให้ ให้ยกเลิกของเขาเพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาเซ็นให้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อืม
เรียกว่าตลอด
สั่งหมด สั่งทุกอย่าง อืม
ตลอดการรักษาแม่ไม่เห็นหญิงแบบเศร้ามีความทุกข์เลย
ไม่ไม่มีอะ
สั่งเสียไว้ไว้หลายอย่างทุกอย่าง
อืม อืมเยอะมาก <chuckles> สั่งทุกอย่าง เรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ทั้งเรื่องธุรกิจทั้งอะไรของเขาทั้งลูก
ใช่ ธุรกิจอะไรเขาก็สั่งไว้หมดทุกอย่าง
แม่แม่แม่เคยคุยกับลูกไหมคะว่าอะไรที่ทำให้พี่หญิงกำลังใจดีเข้มแข็งแล้วก็พร้อมเตรียมตัวทุกอย่างด้วยมีสติตลอดเนี้ยค่ะแม่
อืม ก็เพราะลูกเขานั่นแหละมั้ง <chuckles> นะ แม่คิดว่าอย่างงั้นนะ เพราะลูกเขาแหละ เขาถึงทำทุกอย่าง ทำ ไม่ให้ เขาบอกไม่ให้ ก เดือดร้อน
อืม
ไม่ให้ลูกเดือดร้อน
ทางนี้ครับ TOP DARA ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณหญิงจุฬาลักษณ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมโจ๊กโซคูลครับเอ่อก็อยากจะขออวยพร TOP DARA นะครับ แล้วก็แฟนๆ ทุกคนนะฮะให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ไม่พบเจอสิ่งไม่ดีนะฮะคิดสิ่งใดสมปรารถนาโชคดีตลอดปีเลยนะจ๊ะ Happy New Year ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ